อ่ะพูดเลยพูดเลย
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงชลัดนามสกุลเจนจิตานนท์ชื่อเล่นชื่อน้องณัชชาค่ะ อายุ 10 ปี อยู่โรงเรียนถนอมเพชรวิทยาค่ะ ความสามารถพิเศษรำไทยมโนราตัวอ่อนว่ายน้ำเต้น ผลงานที่ผ่านมา เคหะสีดำบันทึกกรรมลิขิตเสน่หาโรงพยาบาลเด็กไม่ซื้อเทปผีซีดีเถินลิขิตฟ้าสตาริน KFC สาลายข้าวไก่หน่อยไปแมคโดนัลด์แล้วก็ยังมีอีกเยอะเลยค่ะ แล้วก็ ชิงนางแล้วก็โฆษณาที่ใช้อยู่ตอนนี้ก็จะเป็นบัตรประชาชนค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
เราอายเลยไหม
ผลงานเยอะขนาดนี้ก็
เออเรากลับบ้านกันดีกว่า
ลองเลือกติดตามกันดูแล้วกันนะครับสำหรับผลงานของน้องณัชชานะครับรับรองว่าไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
รายการเราวันนี้เนี่ยหมดเวลาแล้ว แต่ว่าไม่ต้องเสียใจไปนะครับ
ค่ะ
ติดตามได้ใหม่เลยมีทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ 5โมงถึง1ทุ่มตรงพรุ่งนี้นะครับเราจะได้เจอนะครับกับพี่โบนัสนะฮะแล้วก็พี่ป๋อจะมาสอนนะครับเป็นการเรียกว่าเป็น
ใช่ค่ะแล้วพรุ่งนี้ ค่ะ ถูกต้องค่ะ ทำแป้งโด
แป้งโดนะครับหรือว่าเป็นแป้งญี่ปุ่น
โอ้ ใช
มาปั้นกัน
่ มันจะสนุกขนาดไหนน้องๆต้องติดตามชมนะคะกับรายการ KidZone Club คลับของเด็ก KidZone ค่ะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ5โมงถึง1ทุ่ม
ครับส่วนวันนี้เรา2คน3คนไม่ใช่2คน
สองคนสามคน
เรา 3คนนะฮะหมดเวลาลงแล้วครับแล้วก็ต้องลากันไปก่อนแล้วเสียใจไหม
ค่ะ เสียใจไหม เอ๊ะหนูยิ้มอย่างเดียว
โอเค ลากันไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบา ย
เมฆกลมโตบนฟ้าสีครามกอดคอกับต้นไม้งามชูท้องทะเลเดินกันไหม ฝูงนกบินชอบใจ ให้เราได้คุยกัน เธอฉันได้เข้าใจ